สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ Phaka สิพาท่านผู้ชมยำผลไม้แซ่บๆเนาะค่ะ สิพาเฮ็ดน้ำยำเนาะ สำหรับผลไม้ที่จะยำมื้อนี้ก็จะมีองุ่นเนาะค่ะ มีสาลี่ มีแก้วมังกร แอปเปิลแดง แล้วก็ฝรั่ง มีทั้งเบิดห้าอย่างค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่สิเฮ็ดน้ำยำนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าเนาะ มีกะปิ มีน้ำปลา มีน้ำตาลมะพร้าว มีหอม มีพริกจินดาแดง มีพริกป่น กุ้งแห้งตัวใหญ่ กุ้งแห้งตัวน้อย ปลากรอบ แล้วก็ถั่วหิมพานต์ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเบิ่งวิธีเฮ็ดน้ำยำเนาะ ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ
วิธีเฮ็ดกะปิหวานสำหรับยำผลไม้ค่ะ น้ำ 1 แก้ว น้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโล น้ำปลา 1 ถ้วย คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเนาะค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อน ช่วงที่รอให้น้ำตาลละลาย เราก็มาหั่นหอม แล้วก็หั่นพริกจินดารอเนาะค่ะ หลังจากน้ำตาลละลายดีแล้วเนาะ เราก็เอากะปิลง คนกะปิให้ละลายเข้ากันดีค่ะ หลังจากกะปิละลายดีแล้ว เราก็ปิดไฟ เอากุ้งแห้งตัวใหญ่ลงเนาะค่ะ กุ้งแห้งตัวน้อย หอม พริกป่น พริกสดซอยเนาะค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นเนาะค่ะ ช่วงที่รอให้น้ำกะปิหวานเย็น เราก็มาหั่นผลไม้ สำหรับผลไม้นี่หั่นชิ้นพอคำเนาะค่ะ จะได้กินง่ายๆ หลังจากเตรียมผลไม้เนาะค่ะ ใส่บักม่วงหิมพานต์แล้วก็ปลากรอบเนาะ แล้วก็เอาน้ำกะปิหวานมาราด ราดให้ชุ่มๆเลยเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นจั่งใด มีไผคิดอยากนำบ่น้อ สำหรับ Phaka ตอนนี้เฮ็ดไปน้ำลายแตกไปค่ะ กินกะปินี่หอมเตะดังค่ะ เดี๋ยวสิลองชิมคำแรกเนาะค่ะ รสชาติจะออกนวลๆ เนาะค่ะ บ่จัดจ้านจนเกินไป รสของผลไม้ก็ยังเด่นอยู่ หวาน หอมกะปิ แล้วก็เผ็ดเล็กน้อยเนาะค่ะ แซ่บคัก พี่น้องลองเฮ็ดนำเบิ่งเด้อ รับรองว่าสิติดใจเนาะค่ะ ถ้าจะให้รสชาติดีขึ้นมาอีกก็บีบบักนาวใส่เนาะ บักนาวนี่สิเพิ่มให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นเนาะค่ะ เปรี้ยวหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอม แซ่บคักค่ะ Phaka กินผู้เดียวเกือบเบิดเนาะค่ะ ชามนี้ ลองเฮ็ดให้คนที่เฮาฮักกินเบิ่งเด้อค่ะ รับรองว่าทุกคนจะติดใจ